แดงเลยครับพี่น้อง เสียไปมานี่ทดสอบที่มือ ใส่ได้พอหวานหวาน
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับพี่น้อง วันนี้ที่ไปเก็บบักแตงโมครับ เก็บอยู่หัวหน้าครับ ไปกับพ่อครับพ่อเป็นคนขับรถ ไปซาเล้งครับ เป็นเบียร์กูบักฮุ้งครับพี่น้องเดี๋ยวบักฮุ้งไปปลูกน้ำครับวันนี้ ครับช่วงเช้าครับอากาศดีดี โอ้ครับเบิ่งครับพี่น้อง จอดแป๊บหนึ่ง ขามาก็ได้พอ เดี๋ยวขามาจังมาเอากล้วย เป็นกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้า ที่สาทึ่งครับ สากับบ่ค่อยมีน้ำบันได ฝนมันถิ่มช่วงครับ เสียวแน่อยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถือห่มเนาะ มันมีมือจับแล้ว อาจารย์ ได้บ่ปาดยังอัน เดี๋ยวไปเก็บแตงก่อน มีเฮียนเด้อ แม่อาจารย์ มื้อนี้ออกบ้านมาสวยมื้อนี้เป็นเวลา จะโมงแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เบิ่งบ่ได้อ๋อ 7:30ครับตอนนี้ หน้าก็ห่างจากบ้านประมาณ50 เมตรหนึ่งครับ แต่ว่าหัวหน้ามันอยู่ไกลแน่ครับประมาณ100กว่าเมตรครับ100-200 เมตรพุ่นละครับหัวหน้า ครับคนทางหัวหน้าไปครับพี่น้อง แรงไปหมดครับปีนี้ ยังพอ ยัง บักข้อ ลาไว้หันละ ลาไปเบิ่งอย่างบักข้อครับ บักข้อออกฮอดหน่วยแล้วครับพี่น้องต้นน้อยๆก็ยังออกหน่วยเนาะ นี่ครับต้นน้อยๆนะ ลาไปเบิ่งน้ำแล้วคือครับ เสียงเราคือเป็นตาย้านแต่ <laughs> อ๋อลาไปยามปลา ยามไปก่อนครับ พูนพี่น้อง ครับบรรยากาศรอบๆครับ มีแต่หญ้าครับพี่น้อง แตงโมมาลุ้นกันครับ อาทิตย์ก่อนบ่อาทิตย์ก่อนฉีดอันยาเนาะ ฉีดฮอร์โมนเร่งผลเนาะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นอาทิตย์นี้ครับพี่น้องนี่เตรียมห่มมาไว้อย่างดียานมันฝนห่ำเนาะครับ ยานมันฝนห่ำ เมื่อวานเอาปลาสลิดมาปล่อยครับเมื่อวาน ปล่อยไว้นี่ละนี่ ปล่อยไว้คลองน้ำนี่แหละครับนี่ ไว้คลองน้ำหมองนี้ไว้20คูครับ ฟังทางผลบ่ได้ปล่อย ผมคิดว่ามันเชื่อมต่อกันมันบ่แม่นมานี่ ว่านปล่อย20คูคลองนี่ ปลาสลิดครับ กล้วยเฮากำลังงามครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้าครับฟังทางพี่เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง ทั่วน้ำครับ นี่บักแตงเฮา เดี๋ยวพอเราสิพาเจ็บ เริ่มจากทางใดพอ นี่คลองนี่ผมปล่อย10คูครับคลองน้ำคลองนี่ปล่อยปลาสลิด10คูกับอีกคลองหนึ่ง อันนี้ปล่อยประมาณ20คูครับ ปล่อยนับมันรอบสุดท้ายละเทลงเลยครับ พี่น้องมันก่อวอดแล้วครับนั่นเห็นบ่น่ะเป็นฟองสีขาวนั่น ในภาษาปลาสลิดคือว่าก่อวอดเนาะ มันผสมพันธุ์กันไหมครับ วิธีการเลือก มาเบิ่งครับพี่น้อง วิธีการเลือกบักแตงโมหน่วยใดสุกบ่สุกครับ หน่วยใดแดงบ่แดง ครับขั้นแรก
นี่มือ
เบิ่งที่มือครับ
มือมันแห้ง
มือมันสิแห้งครับพี่น้อง ใช่เหรอกองอยู่ทางไหนอ๋อนี่ นี่ครับพี่น้องมือ หมองนี้ครับมันสิแห้ง อันนี้บ่ได้สุกปานใดดอกนี่ มันสุกแต่หมองมือ ปกติมันสุกฮอดหมดการนี่เลยครับ
นี่มือหน่อยนี่
หาเบิ่ง โอ้หน่วยไง
คือบ่เห็นมือ
มีหน่วยนี้มีแต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง หน่วยนี้ก็หน่วยใหญ่นี่
นี่มือสิแต่มือ แต่มือบ่ทันได้ นี่มัน นี่แต่ว่ามือบ่
ฟังทางพุ่นยังหน่วยใหญ่แม่นบ่
ใช่
พุ่น
นี่แหละนี่
โอ้หลายอยู่ครับพี่น้อง หลายครับอยู่ เบิ่งหน่วยนี้ดู
อย่างนั้น
งามครับอีหลี แล้วก็เก็บไป เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าดีกว่า
ตัวหน่วยบ่
เออหน่วยนั่นก็หน่วยใหญ่พอบ่รู้ว่ามันสุกบ่ สุกบ่นี่ เอายกขึ้นแหน่ เดี๋ยว ทางลอยกัน มืดไปเลย โอ้หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง แตงปลูกเองครับ แตงปลอดสารพิษ ฮอร์โมนก็ฉีดผสมเองครับ เอาแบบชั่วๆเด้อพ่อ บ่แม่นเอาไปตำเด้ แบบแดงๆไปแลดเลย อุ้ยหลายคัก มันคือหน่วยสีบ่คือกันพ่อ อันนี้กินตะลาตัวนี้
เออเพิ่นกินตะลาหมด
กินตะลาอะมันหน่วยยาวว่าแม่นบ่กินตะลา
แม่นหมดละเอา
โอ้โหหนักหนัก ประมาณ2 โลได้ หน่วยนี่ ออกซะห่ม เคียงเนาะครับ อ่ะ เลือกซอยเห็นว่าก็เลือกเป็นอยู่เด้อล่ะครับพี่น้อง สาเรือบักแตงนี่มือมันเขาเอิ้นนี่ อันนี้แห้งนิดเดียวนี่บ่ได้สุก
อันนั้นเอาเลยเอาเลย
ฮะ
อันนี้ แห้งไปแล้วเอาเลย
แม่นบ่ล่ะ โอ้หน่วยม่นดีแท้ว่ะ บ่แม่นม่นมน นี่ เอากิ่งออกมา ยกบ่ขึ้น กิ่งมาลงๆไว้ครับเดี๋ยวเฮาจังไล่เก็บมา เดี๋ยวผมสิเลือกเบิ่งหน่วยใหญ่ๆดอก ไปเป็นนายแล้วครับอู้อยู่พุ่นก็มีพุ่นน่ะ อยู่ข้างล่างก็มี
โอ้หนูมาพ่อเดิน
นี่
มึงกันนะนี่
บัว เขียวอยู่มือ
นี่ดี
นี่ปีนี้แหละครับปลูกเป็นหน่วยบักแตง ทุกปีบ่ได้เป็นหน่วยบักแตงดอกพี่น้อง หน่วยน้อยส่ำกำปั้นนะครับทุกปี โอ้ยหน่วยนี่มันคือถึกคืออันจังอันนกมันจอล่ะพ่อ
นั่นแหละเอาเลย
แต่ว่ามัน เป็นแผลนั่นเหรอเด้พ่อ บ่เป็นหยังดอกนี่
เอาเลยแหม นั่นแหละมันนั่นแหละรุ่นแรกมา
โอ้โห
แรกมันนกจอนบ่ได้
แต่ว่ามัน หน่วยใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่าหามันบ่ได้มือบ่ได้แห้งเอ้าลวด พวกเพิ่น ฮู้จักดอกว่า มือแห้งยากอยู่ดอกครับ มันหน้าฝนเนาะ หน่วยนี่เน่าตัวนี้โอ้เสียดาย เดี๋ยวมันจะติดเชื้อราดึกทิ่มไป หน่วยนั้นก็เน่าก็มี หน่วยนี่หน่วยบักแง่ครับพี่น้อง สุกปะ เอ้ยหน่วยนี่สุกแล้วพอเบิ่งมือ
เออนั่นแหละ
นี่ จำไว้นะครับหน่วยนี่พี่น้องนี่ มือแห้งทุกอันเลยครับนี่ก็แห้ง อันนี้ก็แห้งนี่ นี่สุกคัก 100% เลยนี่แดง อันนี้เลยครับ เดี๋ยวเราต้องเบิ่งสังเกตว่ามัน มือมันแห้งบ่บ่อันนี้มือบ่แห้งแต่ว่ามันสิเน่าแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมพลิกด้านก่อน บ่ทันแล้วพอ นี่เน่าแล้วนี่
เออ เน่ามาที่เน่าครึ่งหนึ่ง
เน่าเครื่องหนึ่ง
เออเอาไป
อร่อยนะครับ ไว้ให้เป็ดกินก็ได้ คนกินบ่ได้ให้เป็ดเอา
นี่แหละมันเป็นรุ่นนี้มันเป็นยื่นเหนียวหมดหลายเลย
หมูเน่าอ่ะ เสียดายครับ
มันเป็นเงยเงานี่แหละ
โอ้เสียดายครับ
นี่นี่นี่ เน่าวะ สงสัย
บ่เน่า
เอาโลดให้
มือแห้งมันมือแห้งขอบหมองนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าหมองมันขวดมันบ่ได้แห้ง ไป ต่อไปครับ เป็นละครับยาวสุดคู่นี้แหละครับ
เออแต่ เป็นเก็บ
มื้อนี้มันหน่อยๆอยู่ครับมื้อนี้ นี่เด้ ยัง เอาพอเบิ่งเอาเด้อพอ นี่หน่อยหนึง นี่มือแห้งไว้นี่ อุ้ย เครือมันสิตายแต่ครับนี่ เอาออกโลดนี่ เอาติว่ามันเฮ็ดนั่นบ่แม่น โอ้หน่อยนี่ก็เน่าแล้ว เดี๋ยวผมสิหาหน่อยหน่อยที่ว่ามันมือแห้ง ทุบให้พี่น้องมึงนะดู ของแท้บ่ นี่พอแล้วครับนี่ มือแห้งครับนี่ นี่แห้งอีหลีเลยนี่มือ ลองเบิ่งหน่อยหน่อยหน่อยนี่ เดี๋ยวโอ๊ยตายตาย ตุบก่อนครับ ล้างน้ำก่อน
นี่นั่นแดงคักเลยเครื่องหนึ่งชิงลงเลยมา
เดี๋ยวล้างก่อนนี่ พิสูจน์เบิ่งครับว่ามันแดงอีหลีว่าเอาพอทุบไปนะพอ
ทุบได้ต้นไม้นี่นะ
เอา
นี่พอดิน ต้นไม้นี่ไหม
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องคันบ่เชื่อ พวนน่ะ
โอ้นี่นี่นี่
<laughs> แดงบ่ครับพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ พวนน่ะ ผมบอกแล้ว แดงไหมล่ะ ขนาดน้อยแดงหน่อยๆยังแดงนะครับนี่ไงบ่แดงดอก แดงเลยครับพี่น้อง เสียไปมานี่ทดสอบซิมา ใส่ได้พอหวานหวาน พี่พอสมัยเวลาของเพิ่นเด้อ <laughs> หาเหี้ย อยากกำลังออกแล้วครับ มาถึงน้องสาดีกว่า อันไว้แถวนี้หาว่ามันยางพามันได้กินมันก็สิของมากิน โยนถิ่มลงสาเลยครับ ไปต่อครับพี่น้อง มีพอๆหน่อยๆแสบอยู่ดี
เปลี่ยนดินลงประมาณ
ฮะ
เปลี่ยนดินลงตัว
เสียนดินมาดิ ตาสั่งเถอะ
นั่น บุ้ม
พริกตัวพอ
เดินเท่า
พริกฟังเอา โอ้ยเสียนดินบ่นี่ ทั้งหมด
นี่แหละเปลี่ยนดินเพื่อน
ปลอดสารพิษอีหลีครับพี่น้อง ย
ก็เอาไปั
ง ว่าได้นั่นอยู่
นี่แม่นี่
โอ้มันจะเสียนดินเลย
นั่นล่ะนี่หมูบ่ได้ปีนเบิ่งมา หมูนั่นก็ได้
มันจ่อแต่นี่นี่ดิ แม่นหมดเลยพ่อ
ปิดเลย
เอาออกเลยเสียดายพี่น้อง เสียนดินครับ มันสิบ่จ่อของก็จ่อบ่นี่
ลงไปเลิกแล้ว
นี่บ่เป็นตัวน้อยบ่ มันก็จ่อแต่หน่วยใหญ่เนาะ เปียะเปียะเปียะ
เป็นเรื่องนี้ใช่ไหมนี่ก็ไว้ นะ
เสียดินอีกเหรอพ่อ
มันสิได้หาเบิ่ง
มันต้องเอาอันใบตองมาห้องเนาะ หงายท้องขึ้นกัน พี่น้อง เสียนดินหลายโพดครับ โอ้โห นางสวัสดีครับ เอาไผ่ไปปลูกบ่ครับนะ
ปลูกแต่เขาให้ที่แรกเลยนะ
ปลูกตั้งแต่พุ่นแล้วครับ พอพลิกไปนี่ เดี๋ยวผมสิหาหน่วยที่ว่ามันมือแห้ง เสียนดินจ๋อไหมครับ ครับ แม่นครับ พอพลิกแล้วพอ มันมักแต่จ๋อหน่วยใหญ่เนาะ
กินแล้ว
สงสัยมื้อนี้ได้แต่บักแตงไปตำครับ ฟังทางพี้มันเสียนดินเนาะจ๋อ นี่นะครับพี่น้อง ครั้งแรกคือประสบการณ์ครับ โอ้ กล้วยของเพิ่นกำลังงาม ผู้เพิ่นปลูก
อ่ะ เดี๋ยวนี้
ไว้นี่ละ เด็ดไหลมาเก็บอยู่นี่
ถุงมาใส่เอา
มันมั่นใจอยู่หน่วยหนึ่งที่มันแดงคักเลย เดี๋ยวต่อไปก็สิเอากระสอบไปใส่บักแตงครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามารอลุ้นร่วมกันว่าสิได้หลาย หลายส่ำใดครับ เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลุ้นอยู่บ้านครับ ว่าได้หลายปานใดครับ ประมาณห้ากระสอบครับ กระสอบละสองสามหน่วยดอก <laughs> โอเคครับ ไปลุ้นอยู่บ้านครับ ครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง เก็บบักแตงมา
เสียนดินจ๋อครับพี่น้อง
เสียนดินจ๋อกับพองกัน โอ้ หน่วยนี่ก็หน่วยใหญ่อยู่ ตาสั่งมีบ่แม่ เอาหน่วยนี้ก็ได้ครับพี่น้อง เพราะหน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ ค่อยๆ วางครับ 4 กิโลพอดี เป๊ะเลยแม่
ด้วยนะ กิโล 8
กิโลเท่าไหร่ล่ะบ้าน
ฮะ
กิโลจักบาท
กิโลละ 10 บาท แล้วบ่ นี่หน่วยนี่ 4 กิโล 8 ขีดครับ หน่วยนี่
เขาบอกที่ว่านี่นะไม่จะใส่มันสิบ้าง กินว่า
<laughs> เนยงามไปวัดครับเนยงาม กับให้พี่น้อง นี่เลยว่าผมเก็บไหมผมว่ามัน สุดยอดเลย โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมครับพบกันใหม่ใน EP หน้า
นี่ล่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
เฮ็ดได้มันก็ได้นั่น ทำบาปก็ได้บาปทำบุญก็ได้
สวัสดีครั บ
ปลูกแต่งก็ได้แต่ง
ปลูกแตงได้บ่เขือก็บ่แม่นแล้วล่ะ
จะจังว่านั่นล่ะ